สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อคุณครูบุษยมาศรุ่งแดงนะคะจำได้ใช่ไหมคะ คุณครูสอนวิชาศิลปะและวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ป สอง นี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือวิชาสังคมนั่นเอง นักเรียนจะสังเกตว่าเราจะไม่มีหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ คือสาระประวัติศาสตร์นะคะ เป็นหนึ่งในเนื้อหาของวิชาสังคมนั่นเอง แยกย่อยมาเป็นประวัติศาสตร์อีกต่างหากนะคะ ซึ่ง เนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะเริ่มที่หน่วยที่เก้านะคะ จะอยู่ด้านหลังของหนังสือสังคมเล่มสีชมพูนี้นะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้เป็น หนังสือประกอบการเรียนนะคะ และคุณครูก็จะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ เป็นเนื้อหาให้ละเอียด เพื่อที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ของเทอมที่หนึ่งนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือ สมุด ปกอ่อนนะคะ สมุดเล่มบางเป็นเส้น เส้นเดี่ยวนะคะ เส้นเดี่ยวเล่มบางนะคะ เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้นนะคะ ในการเก็บคะแนนของครูนะคะ เรามีคะแนนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะหนึ่งร้อยนี้ครูก็จะแบ่งเป็นคะแนนเก็บ เจ็ดสิบ คะแนนนะคะ และคะแนนสอบ สามสิบ คะแนนนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ทำตัวสบายๆค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูอาจจะไม่ได้ สอนสนุกสนานแบบวิชาศิลปะใช่ไหมคะ ก็วิชานี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็ต้องตั้งใจกันนิดนึง เนื้อหามันจะเยอะหน่อยนึงนะคะ คุณครูก็ตั้งใจสอนเต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงค่ะ ไม่ต้องเครียดค่ะ <laughs> ไม่ต้องเครียดค่ะ
ไม่ต้องเครียดค่ะ ไม่ต้องเครียดค่ะ
ค่ะ คุณครูใจดีค่ะ <laughs> ค่ะ สำหรับการเรียนประวัติศาสตร์ของครูนะคะ คุณครูก็จะพยายามมีสื่ออะไรให้นักเรียนดูเยอะแยะมากมายนะคะ เทอมที่สองก็สนุกค่ะ เทอมที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ของ บุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งของประเทศแล้วก็ของจังหวัดของเรานะคะ ค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็พอจะทราบแล้วว่าวิชาประวัติศาสตร์ของเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูจะสอนยังไง มีแนวทางแบบไหน นักเรียนก็พอจะเข้าใจ พอจะเดากันออกแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปหน้านะคะ คุณครูก็จะมีการ์ตูนมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เป็นการเรียนรู้เรื่อง อดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ และคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนต้องทำงานส่งคุณครูด้วยค่ะ ค่ะ คุณครูไม่เครียดค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ เรียนกับคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย